อาบน้ำนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่เลยของคิเรอิหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับ
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขา
ผลิตภัณฑ์อื่นๆของเขาก็ตอนนี้มีครีมอาบน้ำแล้วก็แนะนำครับว่าอยากให้มาทดลองใช้กันนะครับเพราะว่าที่บ้านเองทุกคนก็ใช้หมดอย่างสโลแกนเขาเลยครับสะอาดทั้งตัวชัวร์ทั้งบ้าน
เรียกว่าเป็น
มีสามสูตร มีสามสูตรค่ะ
ใช่
ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เป็นครั้งแรกกับการแบบครีมอาบน้ำทั้งครอบครัวด้วยเป็นยังไงบ้างกับน้องๆเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อคุณแม่
ใช่
เป็นการถ่ายที่สนุกนะ แล้วก็เกินกว่าที่แบบ ที่คาดหมายไว้เยอะมากเลยค่ะ ทุกทีแบบว่าเวลาถ่ายโฆษณาก็จะค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าไหนเราจะต้องแบบทำงานด้วย ไหนจะต้องแบบว่าไปคอยควบคุมตัวเด็กอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่างานเนี้ยเขา
เต็ม
เราเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเยอะเลย คือเขาสามารถที่จะทำตามที่แบบว่าผู้กำกับ แนะนำอะไรเงี้ยได้เลย
แต่คนเขินก็คือเป็นคุณพ่อเอง
ใช่ ฉากอาบน้ำ
ใช่
เห็นว่าต้องไปฟิตหุ่นเลย
เพราะว่าเราไม่เคยมาก่อนแล้วก็ ต้องถอดเสื้อเนอะถอดเสื้อ
อ่า
เห็นว่าฟิตหุ่น
พยายามพยายามโกยโฟมขึ้นมาปิดให้มากที่สุด
เออ <chuckles> แต่ว่าสมกับที่เราฟิตหุ่นไหมคะ?
อ๋อนิดนึงฮะแต่ไม่น่าทัน
ไม่ทัน
ฟิตก่อนอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยคงไม่คงไม่ได้มาได้ผลอะไร
อย่างอย่างเมื่อกี้บนเวทีเป็นไงฮะบีบมาเต็มที่เลยไหมครับกับสโลแกนที่น้องพูดเมื่อกี้
ก็ก็บีบมานิดหน่อยใช่แต่เขาต้องพูด
จริงๆเป็นสโลแกนที่เขาแบบว่าพูดใน
ในโฆษณาอยู่
ในหนังอยู่
ในหนังอยู่
แล้ว
แล้ว
แล้วซึ่งคือเขาเหมือนคุ้นเคยอ่ะแล้วก็คิดได้อีกก็ รู้สึกเหมือนเป็นคำที่เขาแบบคุ้นชินปากอยู่แล้วครับ
ใช่
ก็เลยแบบง่าย
พูดง่าย
อ่ะฝากผลิตภัณฑ์
ก็อยากให้เอ่อลองใช้กันนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำของคิริอิคิริอิเนี่ยคือบ้านเราใช้แล้ว แล้วก็รู้ได้เลยว่า มันมันดีแล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะเพราะว่าคนไทยเนี่ยบางทีอากาศร้อน
เออ
บางคนก็อาจอาบน้ำวันหนึ่งหลายรอบอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะทำให้ผิวแห้งได้นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ แบบ outdoor หรืออะไรอย่างเงี้ยทำงานออกมาเจอมลภาวะต่างๆ ค่ะ ตัวนี้ก็จะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ฉะนั้นก็คือสะอาดปลอดภัยแล้วก็ดูแลสุขภาพผิวเราด้วยนะคะ
เป็นพรีเซนเตอร์ตัวที่เท่าไหร่คะ ครอบครัวทั้งครอบครัวที่เป็นทั้งครอบครัวนับนับ
สำหรับปีนี้เอาเอาแค่ปีนี้พอ
ไม่รู้ ไม่ได้นับ ถ้าแค่ปีนี้เหรอ
<laughs> เพิ่งสองตัวเองนะตรงนี้ก็มีเด็ก
เออ
สองตัวเลยนะ
สมบูรณ์
เด็กสมบูรณ์ใช่กับพีเล็ก
แล้วแล้วถ้ารวมทั้งหมดเหรอคะกี่ตัวแล้ว
ไม่รู้เลยอ่ะ
แสดงว่าเยอะมาก
ไม่ได้นับ
เขาตั้งแต่หัวจนเท้า
ยังเหลืออีกเยอะเลย
ไปหน้าบ้านอะไรเงี้ย แล้วยังขาดรถ
เหลือตรงไหน
ขาดรถก็ก็รออยู่ฮะรถที่เป็นแบบรถครอบครัวสามารถจุได้แบบหกคนอะไรเงี้ย ติดต่อมาได้
นึกว่าเป็นรถที่เราอยากได้เอง
อ๋อ
ในการได้ค่าตัวในแต่ละครั้งคือเราต้องมีการแบ่งเก็บยังไงบ้างคะเพื่ออนาคตของน้องๆเองค่ะพี่บีมพี่
จริงๆเรียกว่าเงินที่ได้มาทั้งหมดก็คือเก็บเพื่ออนาคตของเขาแหละครับเพราะว่า เออผมกับออยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เงินเราก็พอที่จะแบบเกษียณได้แล้วก่อนที่เราจะมาเริ่ม
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีลูกเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าเงินที่เหลือนี่ก็คือนี่ก็คือเป็นเป็นมรรคผลของของเด็กๆแหละที่ ที่เราจะดูแลเขาต่อไปในอนาคตทั้งทั้งสี่คนเลยอะครับไม่ใช่แค่สอง
เราต้องแบ่งเป็นสัดส่วนให้ได้ทุกคนเลยไหมคะ เฉลี่ยกัน
อ๋อ หมายถึงว่าแบ่งเป็นคนๆไปอย่างนี้
อา
ค่ะ
เหรอ ไม่ไม่ได้แบ่งแบบนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วคือจริงๆออยอยากจะเปิดบัญชีเป็นชื่อเขา แต่ว่าด้วยความที่เขายังเป็นเด็กอะมันเปิดชื่อเขาเลยไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นชื่อออยเพื่ออะไรอย่างเงี้ย ออยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาแบ่งอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้มันก็รวมๆกันอยู่ค่ะ
ตอนนี้คนก็แซวว่าน่าจะ น้องน่าจะเรียนจบได้ สอง ครั้งแล้ว สำหรับค่าตัวตอน
<laughs>
อา
นี้
อ๋อ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> ก็จริงๆก็เอ่อขอบคุณมากๆครับที่ที่เอ่อเรียกอะไรอะไว้วางใจสำหรับผลิตภัณฑ์นะอันนี้พูดถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ไว้วางใจให้มันเลือกใช้ครอบครัวเราเป็นเป็นตัวแทนที่จะบอกกล่าวเรื่องราวดีๆหรือว่าสิ่งที่บ้านเราใช้จริงๆออกไปสู่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้ได้สองครั้งก็ไม่เป็นไรครับแบบลูกผมเรียนตั้ง
อืม
สามสี่ ครั้งครับ
เออ
แต่หลาย ๆ คนก็ชมว่าเป็น อ่า อภิชาตบุตรช่วยหาเงินตั้งแต่เด็กน้อยเลย
ค่ะ
พี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เราก็เราก็รู้สึก เอาจริงๆเราก็รู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่าเอาเออคือบางทีอ่ะเรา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 อยู่เขาทุกวันนะคะเราก็รู้ว่าลูกเรา มันก็น่ารักของเราเนาะเราก็เราก็ happy ของเราอยู่แล้วแต่แบบมีคนชมกลับเข้ามาว่าเออเขาเป็นอภิชาตบุตรนะเราก็แบบเอออภิชาตบุตรเราก็ไปดูว่าอภิชาตบุตรมันมีความหมายว่าอะไรคือคำว่าอภิชาติมันก็คือฟังดูดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราไปดูความหมายก็บอกอ๋อลูกที่แบบดีกว่าพ่อแม่อะไรเงี้ยก็คือเราก็ดีใจแหละ
คือ ว่ายังไง
แล้วก็พยายามจะเลี้ยงเขาให้มัน
ผมคิดว่า คือถ้าเผื่อไปถามทุกคนแหละทุกคนก็อยากให้ลูกไปไกลกว่าตัว่เองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ก็ตรงนี้ก็โอเค
ใช ใช่ ใช่
หลังจากนี้มีติดต่อมาอีกไหมคะในเรื่องของ product สินค้าต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ของน้อง ๆ กับทางแบบพี่ พี่ออยเอง
ก็ก็ยังก็ยังยังไม่ได้มีแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นแบบรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็ต้องเดี๋ยวต้องถามพี่เอ็มอีกทีหนึ่ง
หาผู้จัดการก่อน
แล้วกับอาหมวยอาหมวยสองคนล่ะครับเริ่มยังฮะ
อาหมวย อาหมวยก
จ็ริงๆเขามีอยู่แล้วนะจริงๆเขามีอยู่แล้ว
มีแล้ว เป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูป อ่า
อืม
ใช่ค่ะ ก็ยังมีตรงนั้นอยู่
ในการรับเลือก
แสดงว่าฮอตทั้งพี่ทั้งน้องเลยใช่ไหมคะฮอตทั้งคู่ฮอต
จะให้แม่เป็นคนชมมันก็จะกระไรอยู่
อา ในการรับงานน่ะค่ะ เราเลือกรับยังไงบ้างคะ ในการที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ของเด็ก ๆ เอง
อืมจริงๆ คนสกรีนด่านแรกคือพี่เอ็ม พี่เอ็มเขาค่อนข้างจะแบบว่า
ค่ะ
strict อยู่แล้วเพราะเขารู้ว่าหลานเขาทำอะไรไม่ได้บ้าง
เออ
<laughs> แล้วก็ก็อาจจะมีข้อจำกัดแบบค่อนข้างจะเยอะอย่างเช่นว่าเราจะไม่ชนเวลาเรียนเด็ก
ค่ะ
แล้วก็
อันนั้นเรื่องการทำงานเนาะ
เขาต้อง เออใช่แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่กวนเวลาแบบคือเขาต้องนอนอ่ะไม่งั้นเขาก็จะทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะทำให้แบบงานมันออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีข้อกำหนดแต่ว่าพี่เอ็มเขาก็จะดูเรื่องของความเหมาะสม
อืม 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 ค่ะ
เออว่าแบบผลิตภัณฑ์นี้
เรื่องผลิตภัณฑ์เหมาะกับบ้านเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
สมมติว่าเธอเธอใช้อยู่หรือเปล่าทำคำแรกเลยเขาจะถามเธอใช้อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออหรือว่าแบบอันนี้เธอชอบไหมหรือว่าเธอโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมีการคุยกันก่อนที่จะแบบตกลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงมันก็จะมีบางงานที่แบบว่าเราเราก็ไม่ได้รับเหมือนกัน
อา
ที่มันแบบอาจจะไม่ได้เหมาะกับไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ไม่พยายามรับ
อืม
งานที่ไม่ได้รับเยอะไหมคะที่เราแบบปฏิเสธไปอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหม
อ๋อก็ไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามีบ้างเล็กๆน้อย
อืมไม่ได้เยอะขนาดนั้น ใช่มีบ้าง อาจจะแบบสินค้าไม่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยหรือว่าสินค้าอาจจะดูแบบโตเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆเออ
จริงๆนอกจากงานพรีเซนเตอร์ค่ะเราแบบอนุญาตให้น้องรับงานแบบไหนได้บ้าง
อันนี้ไม่ได้อนุญาตให้เขารับงานอะไรเลยครับ
เออคือเอาเอาจริงๆว่าเราก็ดูว่าเขายัง enjoy อยู่หรือเปล่าอ่ะถ้าสมมติว่าเขามาแล้วออยก็เริ่มสังเกตว่าถ้าสังเกตว่าเขาเริ่มไม่สนุกแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ ต้องพิจารณาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเขายังสนุกอยู่เขายังมาแล้วเขายังแบบเวลาเราถามเขาแล้วเขายังบอกเขาอยากมาอะไรเงี้ยทุกครั้งเราจะถามเขาแหละว่าเนี่ยมัมมี่จะไปทำงานจะไปไหมอะไรเงี้ยเขาก็ยังเขาก็ยังอยากมาอยู่
อืม
หรือว่าบางทีแบบไม่เกี่ยวกับเขาเขาก็ยังขอมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเขาอยากจะมาอยู่กับเราอยากจะมาแบบสนุกกับเราถึงแม้ว่ามาถึงแล้วจะตามใจตัวเองไปบ้างก็ตาม
ยังไงเราก็ต้อง
เขาเขา เขา
ยึดถือน้องเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช
ใช่
เพราะว่าถ้ามันเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องกับเด็กอะค่ะคือถ้าสมมติเราไม่เอาเขาเป็นหลักมันมันมันไปต่อลำบาก
่
ค่ะ
เขามีต่อรองไหมครับเวลาออกงานแบบต้องของเล่นหรืออะไรไม่มีเลยไม่มี
ไม่มี เขาเขาไม่เคยต่อรองกับเราว่าถ้าเขาทำแล้วเราจะต้องซื้ออันนั้นให้เขาอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่ว่าคิดว่าเขารู้อยู่เขารู้ว่าถ้าเขามาเขาคงจะได้ของเล่นอะไรเงี้ย
อืม
อ่าตามรอยตามรอย
ยังไงครับ ตั้งแต่
จริงๆก็ไม่ไม่อยากคุยว่าเขาก็ปรึกษาตลอดเลย แต่เราก็ปากเรา
ปรึกษา
เขาปรึกษาเรื่องอะไรเป็นหลักคะตอนนี้
ปรึกษาวิธีทำอะครับ หมายถึงว่า
ค่ะ
อ่าปรึกษาหมอยังไงอะไรเงี้ยคุยเรื่องหมอยังไง กำกวงเนอะ ผมว่าวิธีธรรมชาติทุกคนคงทำกันเป็นอยู่แล้ว
อ่า
คงไม่ต้องมาปรึกษากันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ก็คือเป็นเรื่องกับการคุยกับกับคุณหมอว่าว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แสดงว่ารับทราบมาโดยตลอดว่าเขาเริ่มกระบวนการแล้วต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
จริงๆก็คือรู้รายละเอียดว่าแบบจะประกาศวันนี้อะไรอย่างนี้เลยนั่นแหละ
ทราบตั้งแต่แรกเลยไหมครับว่าเขาจะตั้งใจเอาแฝดเลย
คือเอาว่าจริงๆพอคนเข้าสู่กระบวนการมันมีโอกาสอยู่แล้วแหละแล้วออยคิดว่าถ้าถ้าถ้ามันทำได้อย่างเช่นว่าคุณแม่มีร่างกายที่แบบสมบูรณ์มีส่วนสูงที่ได้อะไรเงี้ยออยคิดว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะตัดสินใจว่าเอาแฝดเพราะว่ามันก็
มันครบ
มันเออมันหลายๆอย่างแล้วมันก็ทีเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อย่างพี่บีมเองรู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แดนเองเหมือนว่าไม่อยากจะมีอะไรเงี้ย
แล้ว ยังไม่อ่ายังไม่ได้อยาก
เราก็เคยพูดออกมาว่าแบบว่า อาจจะไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าจริงๆความคิดคนมันเปลี่ยนกันไปได้อะไรเงี้ยพอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอาจจะรู้สึกว่า เออจริงๆมีก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันคนเรามันเปลี่ยนเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆครับไม่อยากให้แบบว่าสมมุติว่าวันนี้ผมพูดอะไรแบบเนี้ยอย่างนึง
แสดงว่าแสดงว่าถ้าวันนี้เธอพูดว่าไม่ให้เราไปรับ เอลซ่า
เออ
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เธออาจจะบอกให้เราไปรับ
เธอหมายถึงว่าลูกคนที่ห้า เออ อันนี้ข้ามไปก่อน นึกว่าจะถามว่าเออถ้าเผื่อวันนี้ยังพูดว่ารักอยู่แล้วเดี๋ยวอีก
เออ
อ๋อ
ไม่กี่ปีเราจะบอกเรายังรักเธอเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
จ้า
แต่ถ้าเรื่องลูกคนที่ห้าเนี่ยผมว่าผมมั่นคงพอสมควร
อ่า
<laughs>
คิดว่าก็คงแบบว่า <laughs> เอาแค่ตรงนี้ก่อนดีกว่าอ่าแต่ว่า
โอเค
อย่างตัว
แค่อยากจะอธิบายว่าแบบความคิดคนมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมว่าแดนแดนกับแพตตี้เขาก็อาจจะเปลี่ยนความคิดไปได้
เออมันเปลี่ยนได้ ใช่
คิดว่าคิดว่าน้องพีน้องพีมีส่วนไหมพี่ที่จะทำให้เขาเปลี่ยนใจว่าแบบเห็นแพตตี้มาเล่นกับน้องพีน้องพีแล้วแบบเออมันน่าจะเป็นไปได้นะ
คิดว่าส่วนหนึ่งเป็น อืมมีส่วนไหม
จริงๆอ่ะเวลาเจอกันอ่ะ แดนอ่ะชอบเล่นกับน้องพีมากเลย
เออเอาว่าแดนทรงเขาเล่นกับเด็กเก่งมากเลยนะน้องพีก็คือติดอแดนมากอืมถ้าบอกว่าอืมถ้าบอกว่าอแดนมาคือเขาก็จะดีใจเลย
แดน ใช่แดน ใช่ ใช่ อืม
แสดงว่าความเป็นพ่อเขาสูงสำหรับพี่แดน
ผมว่าผมว่าสูงนะแล้วแล้วผมคิดว่า
ใช่ เอาว่าเหตุปัจจัยเขาอาจจะพร้อม
อืม
มันเหมือนแบบว่ามันมันสุดท้ายมันตกผลึกแล้วมันแบบเอ้ย มันมันได้แล้วอะไรเงี้ยความต้องการมันก็เลยเพิ่มเกิดขึ้นเพราะว่าเหตุปัจจัยต่างๆมันมันพร้อมแล้วอะไรเงี้ย
อย่างเรื่องการท้องพี่ออยให้คำปรึกษาพี่แพตตี้ยังไงบ้างคะการดูแลท้องหรือการแบบ
เห็นการเปลี่ยน
ไม่มีเขายังไม่ได้มาปรึกษาอะไรเพราะเอาคิดว่าตอนนี้เขาก็ยังเพิ่งเริ่มเริ่มนะช่วงเริ่มอาจจะยังคงแพ้ท้องอยู่
อย่าง
แต่ก่อนนั้น
อย่างอย่างอย่างพี่บีมีขู่ไหมครับว่าเตรียมเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็จะพยายามบอกว่าเราก็จะเล่าแหละว่าว่าความรู้สึกของเราเป็นไงตอนมีลูกเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
เออ
แดนเขาก็มาเล่าบอกว่า เรื่องร้องไห้อะไรเงี้ยตอนลูกเกิดร้องไห้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็บอกว่าเออผมผมว่าผมผมก็ว่าจะไม่ร้องนะแต่ผมก็ร้องออกมาเหมือนกันวันนั้นใช่ไปดู
ไว้ดูหน้างาน
ดูหน้างาน
หน้างานเขาก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าวันนั้นวันนั้นแดนเขาเล่าเรื่องถึงเรื่องใครนะ เป๊ก
เป๊ก
อ่าเขาเล่าถึงเป๊กเป๊กก็บอกว่าเป๊กร้องไห้อะไรเงี้ยแดนก็แดนก็ถามผมว่าผมร้องไห้ไหมอะไรเงี้ยผมว่า คือจำได้ว่าคนแรกผมไม่ได้ร้องไห้แต่ว่าพอ
ไม่ได้ร้องไห้เพราะไม่ได้เข้าไปในห้องคลอดด้วย
ใช่ พอเข้าไปในห้องคลอดปุ๊บ feel มันได้เฮ้ยร้องไห้เฉยเลยเออ
โดนอีก โดนอีกแยะ
เห็นเห็นการ
ผมรู้สึกว่าแบบ เราก็เลยแบบพูดขู่ไปแหละว่าแบบเออก็เดี๋ยวลองดูหน้างานว่าเป็นไง
เห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณพ่อแดนยังคะความเป็นพ่อมาหรือยัง หรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยน้องเราเปลี่ยนไปอะไร
ยังไม่ได้เจอกันเลยครับตั้งแต่นี้ก็จริงๆเราก็จะไปแบบ ออกกำลังกายด้วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าช่วงหลังๆนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้อง take care แพตตี้อะไรเงี้ยเออเราเราก็จะคอยบอกเขาบอกว่าบางทีพอพอผู้หญิงอุ้มท้องอ่ะฮอร์โมนเขาเปลี่ยนเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเขาจะมีความแบบว่าเหมือนเหมือนต้องการเราเหมือนเป็นช่วงเปราะบางของเขาอะช่วงก่อนที่จะตรวจแล้วก็รู้ว่าแบบท้องหรือไม่ท้องอะไรเงี้ยเราจะเตือนแดนว่าแบบเออต้องใช้เวลาอยู่กับแฟนให้ให้เป็นพิเศษ
อย่างอย่างเขาแบบนิยมแบบว่าทายเพศลูกกันอย่างเงี้ยเขาเขาบอกยังเฉลยยังไม่เฉลย
อย่าง
เขายังไม่ได้เฉลยใช่ไหมอ่า
ใช่ยังยังเรามีแบบ
ว่าเรารู้แล้วหรือเปล่า
ว่า
อารู้แล้วแน่นอน
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้เดี๋ยวรอรอเขาดีกว่ารอเขาดีกว่า
เออแต่แต่เตรียมของขวัญรับหลานจุกๆไหมฮะ
อ่า
เตรียมอยู่แล้ว
จุกไหม เตรียมอยู่แล้วเตรียมอยู่แล้ว ก็น้องคนเดียวในวงการเนาะเออ จริงๆก็คือนี่ลุ้นอยากเห็น อยากเห็นว่าคลอดออกมาเป็นยังไงคุยกันด้วยว่าแบบแดนอยากให้ลูกหน้าเหมือนใครเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เดี๋ยวไปฟังเขาดีกว่า
อ่ะถามถึงเมื่อกี้เกิดปัญหาคนที่ห้า
เกินไปแล้วคนที่ห้า
อ๋อ
ยังไงดีพี่ออยคือคือพี่ออยยังอยากมีอยู่
ยังไงดีคะ
คือจริงๆอ่ะ เราก็ยังเก็บเขาไว้
อืม
แต่ว่าจะไปรับกลับมาได้เมื่อได้ไหมอ่ะ ถ้าถามตอนนี้นะออยคิดว่ามันไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งคือเราก็สี่สิบห้าแล้วปีนี้เนาะคือถ้าเราจะเลี้ยงเขาห้าขวบกับเราห้าสิบอ่ะคือมันไม่ไหว เออ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเออล่าสุดที่ออยไปพบคุณหมอมาตรวจประจำปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาอัลตราซาวด์ให้เขาก็บอกว่าไอ้ตรงรอยผ่ามดลูกเราอ่ะ มันเวลาผ่าเขาผ่าที่เดิมเนี่ยค่ะ มันก็เหมือนเป็นแผลเป็นข้างในมันบาง คือถ้าสมมติว่าเราจะตั้งท้องอีกอ่ะมันก็จะอันตรายว่ามันจะปริหรืออะไรอย่างเงี้ยหมอก็จะไม่ได้แนะนำว่าให้มีอีก
แต่ตั้งชื่อไว้แล้ว
ก็น้องเขาอยู่ใน อะไรนะตู้เย็นไงมีเขาก็เลยเรียกว่าเอลซ่า
อ่า น้องเขาแช่แช่แข็งไว้
แช่แข็งอยู่ แต่เราก็เก็บไว้
อุณหภูมิลบเท่าไหร่ไม่รู้
เพราะว่าคือออยเคยไปอ่านบทความต่างประเทศนะมันก็จะมีแบบว่า เออเขาเรียกอะไร เอาน้องสาวตัวเองมามาเป็นลูกอ่ะ คือ คุณแม่เก็บไว้ตั้งแต่แบบว่า สาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอลูกโตขึ้นมา ลูกก็ไปรับน้องมาอะไรเงี้ยออยคิดว่าเอออีกหน่อยถ้าสมมติกฎหมายบ้านเรามันได้ ลูกฉันอาจจะแบบไปรับน้องมาอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เราก็เก็บไว้ก่อน
แสดงความตั้งใจคือเก็บไว้
คงนับยากกันแบบแปลกมากเลยนะ
ยาว
เออเก็บไว้ยาวๆ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่ายัง ยังเผื่อจะ
ๆคือแบบไม่ไม่มีแล้วหรือว่า
มี ไม่มีแล้วหรือว่ายังมีหวังแล้วหรือว่ายังมีหวังอยู่ไว้ดูอีกที
ออยคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วอะค่ะ
เออ
แต่บีมคือหนักแน่นมาก
นี่ดีใจนะ ผมดีใจนะคิดดูว่าลูกสี่คนโอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะ
แต่ออยก็จะติดแบบว่าเขาแบบมีชีวิตแล้วโนอะไรเงี้ยเขาเขาไม่ใช่แค่แบบว่าไข่
นี่เขานี่เขาจะถามตลอดสมมุติว่าไปหาพระอาจารย์
ไปไหว้พระก็จะถาม
ไปไหว้พระเจอเจอพระที่แบบว่าปฏิบัติปฏิบัติหน่อยก็จะถามแล้วถ้าสมมุติว่าเขาปฏิสนธินี่จะนับเป็นมนุษย์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วถ้าเกิดเราทิ้งไว้มีวิญญาณ
มีวิญญาณหรือยังคะอย่างนี้เพราะเราก็กลัวว่าเขารอเกิดอยู่เข้าใจไหมแล้วเขาก็รอแบบ
เราจะคิดถึงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อไหร่นะ
เอ๊ะ อะไร ไม่มารับฉันสักทีอะไรอย่างเงี้ยสงสารไง
อันนี้เหลือคนเหลือเหลือฟองเดียวอันเดียว
เหลือตัวอ่อน
อันที่แบบว่าที่ตรวจแล้วว่าสมบูรณ์นะคะเหลืออันนึง
เป็นผู้หญิง
ใช่
โอเคค่ะ